สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ยายทองสิพามาทอดบักหมี่ บักหมี่ บักหมี่ ทอดซุปแป้งทอด รออันนั้น นึ่งหมูอยู่ นึ่งหมูเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง สำบายดีบ่ ยายทองก็สำบายดีอยู่ นึ่งอันหมูใส่อันนี้ พาไปเบิ่งนึ่งหมูใส่บักแข้ง ว่าสิอันนั้น อ่อมบักอือกิน แกงบักอือ แกงบักอือใส่กระดูกหมูอ่อนพี่น้อง ยายทองก็สิพาพี่พาน้องมาทอดอันนั้น ทอดอันนั้น บักหมี่ซุปแป้งทอด อันบักหมี่นี่ก็ซุปแป้งทอดก็อย่าเอาในมันออกเด้อพี่น้อง เอาในมันออก ยายทองแกะกิน บักหมี่สุก รอหมูอันแล้วก่อน นึ่งหมูแล้วก่อน สุกก่อนเนาะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องมาทอดบักหมี่ซุปแป้งทอด ยายทองก็สิเลือกเอาอันตัวมันเป็นมีในเนาะ ซุปแป้งทอด รอสักพักเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องไปเบิ่ง นึ่งกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง กับหมูอ่อนให้มันสุกก่อนพี่น้อง สุกแล้วยายทอง คือสิอ่อมหมู อ่อมหมูใส่บักอือให้มันสุกก่อนพี่น้อง คือให้มันสุกมันเปื่อยอะนะพี่น้อง เพราะว่าบักอือเฮามันเปื่อย มันเปื่อยเร็ว กระดูกหมูมันยากอ่อน มันยาก อันนี้กระดูกอ่อนเด้พี่น้องนี่ ยายทองซื้อมาสิมาอ่อมใส่อันนี้ เลยมานึ่งใส่บักแข้ง นึ่งใส่บักแข้งไว้ แล้วก็สิเอาไปอ่อม เดี๋ยวรอสักพักพี่น้อง สุกแล้วพี่น้อง ประมาณนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะ มันตามไปเบิ่งทอดกล้วยกันพี่น้อง เอ้ย ทอดอันนั้น ทอดบักหมี่กัน น้ำมันเดือดแล้วพี่น้อง ลองเบิ่ง รอมันกรอบพี่น้อง รอมันกรอบ มันกรอบ ทอดบักหมี่ ชุบแป้งทอด เหลือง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  เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว ทอด บักหมี่ซุปแป้งทอดพี่น้อง อันตัวนี้มันก็อันนั้น มันแตกเนาะพี่น้อง นี่มันแตก มันก็ออกมา แป้งมันบ่อันนี้ นี่ มันแตก มันก็ออกสีใหม่ๆ แต่ก็บ่ทันได้ซิมพี่น้อง บ่ทันได้ซิม โอ้ หอม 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 พี่น้อง หอม ได้ประมาณนี้ บักหมี่ซุปแป้งทอดหวาน ออกหวานกรอบนุ่ม พี่น้อง นุ่ม ที่มันดำๆ นี่มันเพราะว่ามันแตกเนาะ น้ำมันไหลออกมาใส่อันนี้ ได้ประมาณนี้ พี่น้อง เบิ่งยายทองกะสิซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้บีให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยมันแตก แป้งมันบ่อันนี้ แต่ว่านุ่ม กรอบ ฮ้อน หวาน ยายทองบ่มักอันไหม้แฮงเลยพี่น้อง กินเลยได้ นุ่ม ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ หวาน ผู้ใดมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมากินอันนั้น บักหมี่ซุปแป้งทอด ยายทองก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของยายทองเนาะ สิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังกิน ภาคนี้บ่ค่อยว่างนะพี่น้อง เบิ่ง กรอบ แซ่บอีหลีพี่น้อง ในก็กินได้ ในมัน ในก็สุกแล้ว แซ่บ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย